สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอช ดี หมายเลข สามสิบสาม ถ่ายทอดสดเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีถึงเวลา สี่นาฬิกาคู่มวยทำการถ่ายทอดสดครับมีด้วยกันทั้งหมด สี่ คู่ คู่ที่หนึ่งการสดเป็นการผู้ร่างทางด้านคม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมพบกับทางด้านเดชฤทธิ์สอเดชดำรงชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์คู่ที่สองการสดไปรองคู่เอกเป็นการผู้ร่างทางด้านเพชรโกยศแบงค์ยูโรพบกับทางด้านโจโฉบูมเด็กเซียนชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่ปอนด์คู่ที่สามการสดครับเป็นการชิงแชมป์ว่างครับของเวทีมวยสามอ้อมน้อยเป็นการผู้ร่างทางด้านเสือภูมิตีน้อยคชินพบกับทางด้านเพชรดวนเป๋ชอห้าพยัคฆ์ชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์คู่ที่สี่การสดเป็นการสดหลังคู่เอกเป็นการผู้ร่างทางด้านก้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้าพบกับทางด้านยอดบุญนำชอห้าพยัคฆ์ชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ ก่อนที่จะทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยผมขอแนะนำพักยก พี วาย สองสี่ มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจนะครับแอดไลน์เข้าไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับสมาชิกอย่าลืมเวลาแอดไลน์เพื่อนๆสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ที่ แอท พี วาย สองสี่ มวยพักยก พี วาย สองสี่ การเงินมั่นคงร้อยเปอร์เซ็นต์ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกโรออโต้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก พี วาย สองสี่ เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์และวิจารณ์นับ คู่หนึ่งการสดนะเป็นการผู้ร่างทางด้านคม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมพบกับทางด้านเดชฤทธิ์สอเดชดำรงชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงนับคม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมอายุสิบเจ็ดปีนักชกมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์สูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมทางด้านคมนะเป็นมวยถนัดซ้าย จังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงหัวจิตหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านทับหน้าสอเปรมบุตรที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองและไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินเดชฤทธิ์สอเดชดำรงอายุสิบห้าปีนักชกจังหวัดตรังสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชดำรงทางด้านเดชฤทธิ์นะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยฝีมือผสมเข่าเอาครบเครื่องดักเตะดักแทงหลากเหลี่ยมสมองมวยดีเข่าในล็อกรัดมัดตีดีจังหวะแทงขวางแทงก็ทำมาดีหัวจิตหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดมีพลิกเอาชนะคะแนนด้านออโต้บูมเด็กเซียนที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองและไฟล่าสุดครับชนะน็อกยกที่สองด้านสายลมส่วนอาหารปีกไม้ที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองมวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงนับคมนักชกรุ่นพี่ชื่อเสียงการผ่านมวยเบอร์มวยดูดีกว่าอายุมวยมากกันอาจริงมากกันประมาณ สองถึงสาม ปีประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายครับจังหวะฝีมือดีเอากับเครื่องนอกได้ในดีออกได้หลากหลายคล่องแคล่วชื่อเสียงมวยดูดีกว่า ส่วนทางด้านเดชฤทธิ์นับนักชกรุ่นน้องลูกชายของอดีตดาวดังเจ้าของฉายาไอตาดูครับเดชดำรงสออำนวยสิริโชค ทางด้านเดชฤทธิ์นับรูปร่างช่วงชกได้สูงที่ลอยกันเห็นเลยครับฟอร์มการชกก็ชนะต่อมา สามสี่ ไฟรวดประเภทมวยครบเครื่องนอกได้ในดีแต่กระดูกมวยเบอร์มวยดูว่าไปลองไฟนี่ถือเป็นการขึ้นชั้นวัดชั้นกับนักชกรุ่นพี่ ส่วนตัวมวยคนนี้ผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนครับทางด้านนักชกรุ่นพี่อย่างด้านคม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมดูว่าทางด้านคมเนี่ยอาวุธจอกได้หนักได้แรงกว่าลูกบู๊ลูกสู้ธาตุมวยจิตใจจะดูดีกว่าโดนต่อโดนนับบทเบียดแล้วอาวุธจอกได้หนักได้แรงกว่าใจพี่ข่มใจน้องจะชนะเดชฤทธิ์สอเดชดำรงไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สองนะคู่ที่สองการสดไปลองคู่เอกเป็นการผู้ร่างทางด้านเพชรโกยศแบงค์ยูโรพบกับทางด้านโจโฉบุมเด็กเซียนชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงเพชรโกยศแบงค์ยูโรหรือชื่อเก่าคือประตักเงินซินบีมวยไทยอายุยี่สิบสามปีนักชกจังหวัดสงขลาสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแบงค์ยูโรจังหวัดสงขลาทางด้านเพชรโกยศครับเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงบู๊สู้ดีเตะหนักต่อยแรงมีลูกเตะขาแรงๆหัวจิตหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านลาวสตาร์เกียรติธงยศที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย และไฟล่าสุดนะแพ้น็อกยกสามด้านเสือภูมิตีน้อยกระชินที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินโจโฉบูมเด็กเซียนหรือชื่อเก่าคือโจโจ้ศิษย์อาจารย์ต่ายอายุสิบหกปีนักชกจังหวัดชัยนาทสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนจังหวัดนนทบุรีทางด้านโจโฉนะเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องบูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงเข่าในล็อกรัดมัดตีดีจังหวะแทงขวางแทงทำดี หัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอดสองไฟล่าสุดมีแพ้น็อกยกสามด้านเพชรสามโคกเดชเพชรสีทองที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านเคนแจ็คสันมวยไทยที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงนะเพชรโกยศนักชกรุ่นพี่กระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยดูดีกว่าอายุมวยมากกันเอาจริงมากกัน หกเจ็ด ปีฟอร์มการชกช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแพ้ติดต่อมา สองสาม ไฟรวดประเภทมวยครบเครื่องบูสู้ดีอาวุธถนัดเป็นมวยเข่าในแข็งแรง ไฟเนี่ยถือว่าเป็นการสกัดนักชกรุ่นน้องครับสภาพร่างกายและรูปร่างชกดูว่าเป็นรองคู่ชกแน่นอนส่วนด้านโจโฉนักชกรุ่นน้องแฟนมวยรู้จักดีนะครับตั้งแต่เวทเล็กๆนะครับเก่งเป็นถึง เก่งนะครับตั้งแต่เล็กๆเป็นยอดระดับประเทศครับรูปร่างช่วงชกสูงลอยฝ่าสภาพร่างกายหนุ่มสดแน่ประเภทมวยครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธที่หนักเป็นมวยเข่าในแข็งแรงเดินแทงขวางแทงการยืนระยะปลายมั่นคงซ้อมอยู่ค่ายมวยดีนะแฟนมวยการชื่อสื่อนะครับค่ายบูมเด็กเซียนไฟเนี่ยถือเป็นการขึ้นชั้นวัดชั้นกับนักชกรุ่นพี่อีกครั้งหนึ่ง มวยคู่นี้สมาชิกผมดูว่ารูปเกมการชกในต้นน่าจะออกมานะครับแรกกันสนุกเกมการชกต้นๆน่าจะเบียดกันนะผลแพ้ชนะไปวัดกันที่เกมไปปลายการยืนระยะท้ายๆนะครับส่วนตัวผมเลือกชอบด้านโจโฉนักชกรุ่นน้องดูว่ารูปร่างชกได้สูงนี่ลอยฟ้าสภาพร่างกายชั่วโมงนี้ดูดีกว่าแน่ครับบทเบียดไปแล้วแลกกันแล้วนะครับโดนต่อโดน ดูว่าคู่ ดูว่าโดนต่อโดนนะครับดูดีกว่านะครับลูกเล็กลูกใหญ่ทำเลยเห็นชัดกว่าประกอบกับหน้าเสือและตัวเงินคู่ขี้สูสีมาที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยคิดว่าหน้าเสือบูมเสียนน่าจะดูดีกว่าครับจากบทเบียดชนะเพชรโกยศแบงค์ยูโรไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สามนะคู่ที่สามการสดครับเป็นคู่เอกครับเป็นการชิงแชมป์ว่างของเวทีมวยสามอ้อมน้อยเป็นการพบร่างทางด้านเตือ เป็นการพบร่างด้านเสือภูมิตีน้อยคชินพบกับทางด้านเพชรดวนเป๋ชอห้าพยัคฆ์ชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงครับเสือภูมิตีน้อยคชินหรือด้านเสือภูมิส่อโชคเจริญการช่างอายุสิบหกปีนักชกจังหวัดนครราชสีมาสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยอาศึกมวยไทยยิมจังหวัดนครราชสีมา ทางด้านเสือภูมินะเป็นมวยถนัดซ้ายทรงมวยมวยฝีมือผสมเข่าอาวุธเครื่องนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธยังมีทุกลูกนะครับเข่าวงในแข็งแรงจังหวะลำแทงขวางแทงก็ทำดีหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกตลอดสองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านจอมโหดเล็กนุ้ยสี่มุมเมืองที่เวทีมวยราชดำเนินและไฟล่าสุดนะครับเอาชนะน็อกยกสามด้านเพชรโกยศแบงค์ยูโรที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินเพชรด่วนเป๋ชอห้าพยัคฆ์อายุยี่สิบสองปีนักชกมาจากเพชรบูรณ์สูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยชอห้าพยัคฆ์ ทางด้านเพชรด่วนเป๋นะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยไฟเตอร์บูสู้ดุดันท้าดวลชวนแรกกล้าแรกกล้าสวนเดินเปิดเกมต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาอาวุธนะครับออกได้หนักได้แรงทุกลูกเข่าในก็ล็อกรัดมาตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตใจสู้ดีมีลูกตลอดสองไฟล่าสุดมีชนะน็อกยกสี่ด้านเพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองและไฟล่าสุดครับเอาชนะน็อกยกสองด้านสามต่อสอบบุรชัยที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับเสือภูมินักชกรุ่นน้องฟอร์มการชกสดมากครับดาวรุ่งกุ้มพลังใหม่ฟอร์มการชกสิบหกไฟหลังสุดพลิกแพ้เพียงไฟเดียวเป็นการแพ้ทางด้านลักภูหลวงเดชเพชรสีทองไฟเดียวเท่านั้นครับ เวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ดูว่าชั่วโมงนี้เป็นอันดับต้นๆของกลุ่มพลังใหม่แล้วหาตัวชกยากนะครับไฟนี้ก็เลยปล่อยเวทขึ้นมาครับประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายอาวุธเครื่องนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธยังมีทุกลูกครับรูปร่างชกได้สูงลอยกันเห็นชัดนะครับแต่เวทน้ำหนักเวทเนี้ยดูว่าปล่อยขึ้นมาแรงปะทะลูกหนักแรงของอาวุธน่าจะไปลองคู่ชกครับ ส่วนทางด้านเพชรดนเป๋นักชกรุ่นพี่ ยืนระยะนะเป็นมวยเกรด A บวกในเวทน้ำหนักเวทนี้นะมานานหลายปีแล้ว ถ้ารุ่นน้องไม่เก่งจริงผ่านทางด้านเพชรดนเป๋ยากนะครับ ประเภทมวยไฟเตอร์อาวุธออกที่หนักแรงทุกโดยเฉพาะลูกเตะขาเนี่ยเตะได้หนักได้แรงนะครับ แต่รูปร่างชกชกเสียเปรียบเพชรเห็นชัดเลยนะไฟเนี้ย สรุปการขอวิจารณ์นับส่วนตัวผมเลือกชอบทางด้าน นักชกรุ่นน้องดาวรุ่งฟอร์มสดอย่างด้านเสือภูมิ ตีน้อยคชิน แต่ถ้าสมาชิกชอบเหมือนกันชอบเหมือนผมนับ ยกหนึ่งยกสอง สองยกครึ่ง สมาชิกใจเย็นก่อนนับขอให้ทางด้านเสือภูมิทนลูกหนักลูกแรงคู่ชกได้ก่อน ทางด้านด่วนไปเพชรด่วนเป๋นับต้นๆประเภทอาวุธหนักแรงต่อยหนักเตะแรงนับโดยเฉพาะลูกเตะขาเตะได้หนักได้แรงมากครับ ทางด้านเสือภูมิทนได้ครับโดนหมัดไม่ออกการโดนเตะขาไม่สะดุ้งไม่พลาดไปโดนนับโดนน็อกดูว่าเกมระยะยาวนะครับเข่าในจะดูดีกว่าจังหวะดันแทงขวางแทงลูกบู๊ลูกสู้ การยืนไล่ปลายครับสภาพร่างกายก็หนุ่มสดกว่า ลูกเล็กลูกใหญ่ทำมาแล้วเห็นชัดกว่าครับ บทเบียดไปแล้วนับการยืนระยะปลายจะดูว่ามั่นคงฝ่าจะชนะเพชรดวนเป๋ชอพยัคฆ์คว้าแชมป์ไปครองได้นะครับ ก็มาถึงคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่การสดเป็นการสดหลังคู่เอกเป็นการผู้ร่างทางด้านก้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้าพบทางด้าน ยอดบุญนำชอห้าพยัคฆ์ชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงก้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้าอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนักชกมาจากสปปลาวนะครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้าทางด้านก้าพยัคฆ์เป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยไฟเตอร์บูสู้ดุดันเดินเปิดเกมต่อยหมัดต่อยหน้าเตะขาอาวุธออกได้หนักได้แรงอาวุธที่ออกกล้าแลกกล้าสวนครับผู้จิตใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอด สองไฟล่าสุดมีแพ้น็อกยกที่ห้าด้านเพชรราชสารสจวิชิตแปดริ้วที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแล้วไฟล่าสุดนับชนะคะแนนด้านสิงห์ฮอนด้านกยีนลาดกระบังที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินยอดบุญนำชห้าพยัคฆ์อายุสิบหกปีนักชกมาจากบุรีรัมย์สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์ทางด้านยอดบุญนำนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวนะครับทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลาแรงนับการยิงไล่ปลายเนี่ยมั่นคงหัวจิตใจเนี่ยสู้ดีเอาตรงนอกเตะต่อยหนักแรงใช้ได้ สองไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านเอรายาวันของโอม เอ็ม บี เค ดับเบิลยู เค โอ นับที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยและไฟล่าสุดพลิกเอาชนะคะแนนด้านกิจเงินพันธมิตรมวยไทยที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงนับก้าพยัคฆ์นักชกรุ่นพี่นักชกมาจากด้านสปปลาวนับประเภทมวยไฟเตอร์บูสู้ดีต้นๆอาวุธออกได้หนักได้แรงทะลุกาแรกาสวนฟอร์มการชกสี่ไฟล่าสุดเพิ่งชนะไฟล่าสุดเพียงไฟเดียวนะครับทางด้านก้าพยัคฆ์เองก็ต้นประเภทต้นๆจัดจ้านอาวุธหนักแรงนะครับแต่ไปปลายเป็นการระยะไม่มั่นคงนะครับโดนบดโดนเบียดมียุบมีย่นและออกลูกยอมเกือบทุกไฟเลยนะครับ ส่วนทางด้านยอดบุญนำนักชกรุ่นน้องฝ่ายน้ำเงินนะครับฟอร์มการชกแปดไฟล่าสุดแพ้เพียงไฟเดียวเท่านั้น รูปร่างชกได้สูงที่ลอยกันเห็นชัดครับประเภทมวยเข่าในแข็งแรงเดินแทงขวางแทงการยิงได้ปลายมั่นคง สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สี่นะครับการสดหลังคู่เอกส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดด้านยอดบุญนำแต่ถ้าสมาชิกชอบเหมือนกันชอบผมนะครับยกต้นๆใจเย็นก่อนครับยกหนึ่งยกสอง สองยกครึ่งสมาชิกดูก่อนครับทางด้านยอดนำทนลูกหนักรุ่งแรงของคู่ชกได้ครับทางด้านก้าวพยัคฆ์เองประเภทต้นๆหนักแรงจัดจ้านเลยนะครับทางด้านยอดนำทนได้นะครับไม่พลาดโดนนับโดนน็อก ดูว่าเกมระยะยาวทางด้านยอดนำเนี่ยเข่าในจะดูดีกว่าลูกเล็กลูกใหญ่ทำเลยเห็นชัดกว่านะครับ ลูกบู๊ลูกสู้การยิงได้ปลายหัวใจธาตุมวยนะครับดูดีกว่าบทเบียดไปแล้วจะชนะก้าวพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าเก้าไปได้แบบสนุก สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่นะครับจบลงแล้วผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังนะครับคู่หนึ่งการสดผมเลือกชอบทางด้าน คมพีเคแสนชัยนะครับนักชกรุ่นพี่ดูว่าอาวุธออกที่หนักแรงกว่านะครับบทเบียดแล้วดูดีกว่าชนะเดชฤทธิ์สอเดชดำรงไปได้สนุกคู่ที่สองเลือกชอบด้านโจโฉบูมเด็กเซียนะครับนักชกรุ่นน้องดูว่ารูปร่างชกได้เปรียบเข่าในปลายแข็งแรงกว่าสภาพร่างกายดูดีกว่าบทเบียดไปแล้วจะชนะเพชรโกยศแบงค์ยูโรไปได้สนุกคู่ที่สามนับคู่เอก ผมเลือกชอบด้านนักชกฟอร์มสดครับเสือภูมิตีน้อยกระชินดูว่าต้นๆไม่พลาดโดนนับโดนน็อกไปปลายการยีระ มั่นคงกว่าครับลูกเล็กลูกใหญ่ทำเลยเห็นชัดกว่า บทเบียดแล้วดูดีกว่าจะชนะเพชรดนเป๋ชอฮับยักษ์ไปได้สนุกคู่ที่สี่เลือกชอบด้านนักชกรุ่นน้องครับยอดนำชอฮับยักษ์ด้วยปลายยืนระยะมั่นคงกว่าเข่าในแข็งแรงกว่ารูปร่างชกได้เปรียบนะครับบทเบียดแล้วดูดีกว่าชนะก้าวพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าเก้าไปได้สนุก สำหรับมวยเด็ดนะครับติดดาวประจำวันเสาร์ที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมเลือกชอบมาสมาชิกหนึ่งคู่นะครับผมเลือกชอบไปที่คู่ที่สามการสดเลือกชอบด้านเสือภูมิตีน้อยขชินนะครับต้นๆไม่พลาดโดนนับโดนน็อกไปปลายดูดีกว่านะครับชอบด้านเสือภูมิตีน้อยขชินมวยดาวตัวที่หนึ่งสำหรับสมาชิกท่านใดชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมกดไลค์กดติดตามคุณครับ